สวัสดีค่ะ พบกับเก๋ใน Artdesigndee อีกแล้ว วันนี้มี brush multi-line มาฝากทุกคนกันค่ะ brush multi-line คืออะไร brush multi-line ก็คือ brush ที่เรียงตัวกันมากกว่าหนึ่งเส้น มีการออกแบบจัดวางเล็กใหญ่ตามแต่นักออกแบบจะเลือกไปใช้งาน ส่วนการสร้าง brush นั้นมีวิธีอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ การตั้งค่าหน้ากระดาษเพื่อใช้ออกแบบ brush เราจะมีขนาดกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส และเก๋จะเลือกใช้ขนาดกระดาษอยู่ที่ สองพันคูณสองพัน พิกเซล โดยสามารถตั้งค่าได้ที่เครื่องมือ Action หรือรูปเครื่องมือประแจ อยู่ตรงมุมซ้ายบนค่ะ ให้เข้าไปเลือกคำสั่ง Canvas กดคำสั่ง Crop and Resize แล้วก็เข้าไปกด Setting เสร็จแล้วให้ทุกคนตั้งค่าค่ะ เมื่อตั้งค่าเสร็จ ทุกคนก็กด Done ได้เลย วันนี้เก๋จะพาทุกคนทำ brush multi-line แบบ สาม เส้นค่ะ หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Triple Line นั่นเอง โดยจะเลือกแบบที่มีขนาดของเส้นเท่ากันทั้ง สาม เส้นมาสร้างงาน เริ่มจากสร้างวงกลมขึ้นมาก่อน หนึ่ง วงค่ะ เลือกสีมาเทในวงกลมเป็นสีดำนะคะ จากนั้นปรับขนาดของวงกลมให้เล็กพอที่จะวางได้ทั้ง สาม วง เมื่อปรับได้แล้ว ให้ทุกคนไป Copy Layer วงกลมขึ้นมาอีก สอง วงค่ะ คลิก Layer ลากไปทางซ้ายแล้วกด Duplicate Layer เพิ่มขึ้นมาอีก สอง Layer ค่ะ เสร็จแล้วมาจัดวางวงกลมให้เรียงตัวกันเป็นแนวตั้ง โดยเว้นช่องว่างความห่างของแต่ละวงพอประมาณก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำรูปทรงไปสร้างบรัช เราจะมาทำการ Copy Canvas โดยไปที่เครื่องมือประแจ เลือกคำสั่ง Add และ Copy Canvas ได้เลยค่ะ จากนั้นให้ทุกคนมาคลิกที่เครื่องมือ Brush หรือรูปพู่กัน แล้วคลิกเพิ่ม brush ตรงเครื่องหมายบวก เพื่อที่จะสร้าง brush ใหม่ขึ้นมาค่ะ เมื่อเข้ามาหน้า Brush Studio แล้ว ให้ทุกคนเข้าไปคลิกคำสั่ง Shape แล้วก็คลิกที่ Edit เลือก Import แล้วกด Paste เพื่อวางรูปภาพ จากนั้นใช้ สอง นิ้วคลิกลงไปที่รูปหนึ่งที ตึ้ง เสร็จแล้วก็คลิก Done ได้เลยค่ะ เราก็จะได้รูปร่าง brush ของเราเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ Shape ตรง Shape Behavior ส่วนของ Rotation เก๋จะปรับให้เป็น Follow Stroke ดันมาให้สุดเลยค่ะ จากนั้นไปตั้งค่า Stroke Path คลิกเข้าไปค่ะ ปรับค่า Spacing ให้เป็น None ค่ะ เลื่อนไปให้สุดเลยนะคะ ตัวถัดมาจะเป็น Stabilization กดเข้าไปค่ะ ตรง Streamline Amount เก๋จะตั้งค่าอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ Motion Filtering เก๋จะตั้ง Amount อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเราจะมาตั้งค่าตรง Apple Pencil ค่ะ ให้ทุกคนมาตั้งค่า Opacity ให้เป็น None เลยนะคะ ดันลงมาให้เป็น None เลย เสร็จแล้วให้ทุกคนเข้ามาเลือกคำสั่ง Property ค่ะ คลิกเข้าไป แล้วมาตั้งค่าตรง Orient to Screen โดยการคลิกปิดค่ะ เราจะมาตั้งค่า Maximum และ Minimum Size ส่วนของ Maximum Size เก๋จะตั้งให้สุดเลยค่ะ ดันเข้ามาให้เป็น Max เลย ส่วนตัว Minimum Size เก๋จะตั้งไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อได้ค่าที่เราต้องการเสร็จแล้วให้ทุกคนกด Done ได้เลย เสร็จแล้วค่ะ Brush Triple Line พร้อมนำไปใช้งาน และหวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ให้ทุกคนกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน วันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย